<laughs> ชื่อเด็กอะไรครับ
เด็กหญิงวัทุรดาพีมหันค่ะ
โอ้ยพูดเสียงดังฟังชัดด้วยความมั่นใจอ่ะนางฟ้าข้างหลังขยับมาข้างหน้ารายงานตัวนิดหนึ่งครับ
เด็กหญิงณัฐวราอาสาพนมค่ะ
อ่ะนางฟ้าตัวสุดท้าย
เด็กหญิงกมลรักแฟนประคุณค่ะ
นี่ ปรบมือให้กับนางฟ้าทั้ง5คนด้วยครับ โอ้นี่เป็นอนาคตของโรงเรียนบ้านสายโทนหนึ่งอย่างดีเลยถึงแม้จะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งลง
การเตรียมในเรื่องของการรำเนี่ยทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ ซ้อมแค่2 วัน <laughs> นะเป็นรำไทยนะรำอธิษฐาน บัณฑิตน้อยครับประทับใจน้องๆไหมลูก ตอบพร้อมกันประทับใจไหมครับ น้องโก้โอ้น้องโก้ของเรา หล่อมากเลย น้องโก้ขึ้นมาบนเวทีนิดหนึ่ง
ในกระเป๋ามีอยู่
ครับ ครับเดี๋ยวจะสัมภาษณ์ความรู้สึกของบัณฑิตน้อยนิดหนึ่งนะ
โอ้โห
อันนี้ไม่อยู่ในสคริปต์นะฮะ <laughs> ไม่อยู่ในสคริปต์ผมจัดการเองเลย ชื่ออะไรครับ
เด็กชายณัฐพลบักจี
พูดให้ชัดๆนิดหนึ่ง
เด็กชายณัฐพลบักจี
ชื่อเล่นว่า
น้องโก้
น้องโกะคนที่กำลังคุยอยู่นี่ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรลูก ปกติไปค่ายลูกเสือหนองตาแอกเนี่ยเห็นหน้าปุ๊บโอ้พี่เสมมาแล้ว ดีใจเรียกพี่นะ <laughs> วันนี้ไม่กล้าเรียกฮะเขาบอกไม่กล้าเรียกฮะ อ่ะ รางวัลพร้อมแล้วเนาะอ่ะ ลงนางฟ้าจ๋านางฟ้าลงบันไดฝั่งโน้นเลยรับรางวัล อ๋อรับข้างบนใช่ไหม ข้างบนลูกถ่ายรูปด้วยเรียนเชิญท่าน ผู้อำนวยการ มอบรางวัลให้กำลังใจให้กับผู้แสดงด้วยครับ อ่ะน้องก็ลงเลยลูก
อันไหนล่ะ
ทีละคนเลย รายบุคคลครับ รับแล้วก็ สวัสดีท่านประธานสวัสดีค่ะ มับ ลง นางฟ้าตัวที่สองครับสวัสดีค่ะ นางฟ้าตัวที่สาม
ขนมก็ดู <laughs> ขนมว่ะ
เรียกเป็นตัวนางฟ้าเนี่ย <laughs> นางฟ้าตัวที่สี่ นางฟ้าก็ใช้เงินเป็นเหมือนกันนะฮะ นางฟ้าตัวสุดท้าย ครับโอ้ฮะ ขอบคุณท่านผู้อำนวยการมากครับ